เอ่อ กำลัง วัด ใบนะคะดูความสูงของต้น ความยาวของใบ
ที่เรามาปลูกไว้เหรอ
ค่ะ
ปลูกไว้วันตอนไหนอะ
หกต้น เออปลูกไว้วันที่สี่ธันวาค่ะ
ทีนี้ ลง
ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด สี่ใบ เก้าสอง สิบสี่ ฮะ
ถ้าเราปลูกมันตรงนี้แล้วมันก็ต้องขึ้นอยู่ตรงนี้
สิบสี่ใบ
จะไปย้ายที่อื่นไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ย้ายคือตายเลย
แปลงที่สอง สี่ สามใบ
มันขึ้นไม่ลึกมันก็เลยไปกับน้ำได้เลย
สิบสองใบ เราแค่สองต้นนั้น
เพลงแค่เกินนะ
อืมมันพุ่งไปเองไง ตรงนั้นย้อนเอง
ทุกคนเล็กไปไปทำงานตรงนี้บ่
พี่ก็มา
ทุกคนเล็ก
ตั้งตั้งไว้บ้าง
เขาตำแล้ว
ตั้งตั้งเขาขึ้น
เขาตำที่เสร็จ
อันนี้สี่หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหนึ่ง งานละเอียด เก้า เก้าสอง
งานปกติละ
สิบสามสาม
ไหนเล่นสนุกจนไรลืมเลย